สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแถลงการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ จะมีข้อมูลอัปเดตอย่างไรบ้าง มาติดตามรับชมกันเลย ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลโครงการของรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
ผมนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราโฆษกกรมอนามัยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ พี่น้องประชาชนครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น พบมีผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ในขณะนี้ครับก็มีการเพิ่มขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะครับในวันนี้เรามาติดตามรายละเอียดของสถานการณ์ของโควิด -19 ในประเทศไทยรวมไปจนถึงมาตรการการรับมือการระบาดของโควิด -19 นะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับและในวันนี้ครับเรามาพบกับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคครับท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ครับขอเชิญท่านอธิบดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักครับ สถานการณ์โรคโควิด -19 ในขณะนี้ ทั่วโลกยังพบการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากการระบาดของเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ที่เราเรียกว่าสายพันธุ์เดลต้า ในหลายประเทศ ซึ่งขณะนี้พบแล้วมากกว่า 111 ประเทศทั่วโลก ส่งผลให้มีผู้ป่วยผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุและ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ประเทศไทย พบจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต ขยายวงกว้างในระดับสูงมาก จนกระทบ ขีดความสามารถทางการแพทย์และสาธารณสุข ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล รวมถึงในต่างจังหวัด ที่มีผู้ติดเชื้อเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมาก วันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ 10,082 ราย และมีผู้เสียชีวิต 141 ราย ส่วนใหญ่มากกว่า 70% เป็นผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการติดเชื้อของการระบาดในระลอกนี้ แตกต่างจากก่อนหน้านี้มาก เพราะว่าพบการระบาดแพร่เชื้อในครอบครัว ในคนที่รู้จักเพื่อนบ้าน ติดไปถึงผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังในบ้าน ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญ ทำให้การป่วยเกิดอาการรุนแรงจนถึงเสียชีวิตได้ จนถึงวันนี้ยังมีการลักลอบเล่นการพนัน รวมกลุ่มเพื่อนจัดปาร์ตี้ที่บ้าน และนอกบ้าน เป็นความเสี่ยงที่ทำให้การแพร่ระบาดของโรคไม่ลดลง ต้องขอบคุณความร่วมมือของทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานทุกองค์กรและพี่น้องประชาชนทุกคนที่ยังให้ความร่วมมือเป็นส่วนใหญ่ ถึงเวลาที่ทุกครอบครัว จำเป็นต้องปกป้อง ผู้ที่ทุกท่านรัก และตัวท่านเอง ด้วยตัวของท่านเอง โดยความร่วมมือของทุกฝ่าย งดออกจากบ้าน ทำงานที่บ้านให้มากที่สุดหรือ work from home ลดความเสี่ยงจากการไปติดเชื้อนอกบ้าน และไม่แพร่เชื้อให้กับผู้อื่นต่อ ทั้งนี้ เวลาอยู่บ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อพูดคุยกับสมาชิกในบ้าน ทานอาหารแยกกัน ทำความสะอาดอุปกรณ์หรือที่จับร่วมกันบ่อยๆ เช่นตู้เย็น ลูกบิดประตูราวบันไดโต๊ะอาหารเป็นต้น เราทุกคนต้องช่วยกันปกป้องผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังในบ้านของเรา หากพบการติดเชื้อ จะได้ป้องกันอาการที่รุนแรงจนอาจเสียชีวิตได้ จำเป็นต้องพาผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ไปรับการฉีดวัคซีน ซึ่งขณะนี้กรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลได้เตรียมพื้นที่ และ ได้รับวัคซีนเพื่อฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงจำนวนมากในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ในหลายจุด สถานการณ์โรคในต่างจังหวัด โดยเฉพาะภาคกลางและภาคตะวันออกยังพบการระบาดในโรงงานและสถานประกอบการต่างๆ ผู้ประกอบการต้องร่วมมือกัน กับคนงานเพื่อลดความรุนแรงของสถานการณ์ที่พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก มีการแพร่เชื้อกระจายไปยังชุมชนรอบๆทำให้จะต้องมีมาตรการที่เคร่งครัดที่เรียกว่า Bubble and Seal คือการอยู่ในสถานประกอบการกับที่พักเท่านั้น ทั้งการเดินทางจะต้องไม่แวะตรงจุดต่างๆ การอยู่ในสถานประกอบการต้องมีการกำกับอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์โรคในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือ ซึ่งพบผู้ติดเชื้อเดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวนมาก ทำให้ โรงพยาบาลต้องรับผู้ป่วยที่มากขึ้นอย่างรวดเร็วในสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องขอความร่วมมือทุกท่าน งดเดินทางข้ามจังหวัด และเพิ่มการดูแลรักษาโดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่มีอาการหรืออาการน้อยให้เข้าระบบการจัดการรักษาดูแลที่บ้าน หรือการกักตัวรักษาในชุมชน ซึ่งขณะนี้ได้มีความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครหลายหน่วยงานได้เริ่มดำเนินการเป็นรูปธรรมแล้ว จากสถานการณ์ในขณะนี้คาดการณ์ว่า หากยังไม่ทำมาตรการอะไรที่เพิ่มเติมกว่านี้จะทำให้มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต จำนวนมากไปอีกอย่างน้อย 3-4 เดือน ทำให้ต้องมีการยกระดับมาตรการเพื่อป้องกันควบคุมโรค โดยเฉพาะการจำกัดการเดินทาง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลดการแพร่ระบาดของโรค นอกจากนี้ทุกท่านต้องเคร่งครัดมาตรการส่วนบุคคลและเร่งรัดความครอบคลุมในการฉีดวัคซีนเพื่อลดการป่วยหนักและการเสียชีวิตในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ต้องขอแจ้งว่า ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่าน เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาด ที่ยังมีระดับสูงมากกลับมาดีขึ้นได้ในเร็ววันขอบพระคุณครับ
ครับในวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามนะครับ ท่านอธิบดีมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชน
ครับ
ส่งท้ายไหมครับ
ครับขอบพระคุณครับ คงนำเรียนว่าขณะนี้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกท่านมีส่วนสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะในการลดการเสียชีวิต ของกลุ่มเสี่ยงต่างๆผู้สูงอายุซึ่งเป็น กลุ่มคนที่เรารักในครอบครัว จำเป็นจะต้องมีมาตรการส่วนบุคคลที่เคร่งครัดความร่วมมือของทุกท่านจะเป็นปัจจัยสำคัญ ทางกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะมีมาตรการที่จะเพิ่มเติมและจะมีการแถลงข่าวในลำดับต่อไปครับ
ครับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ครับ ครับในช่วงท้ายรายการครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับ จากการเปิดลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อในกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปผ่าน 4 ค่ายมือถือคือ AIS True dtac และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ขณะนี้ครับระบบตรวจพบการแจ้งข้อมูลวันเดือนปีเกิดและอายุ เป็นเท็จจำนวนมากครับ จึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ และเตรียม SMS หรือ QR Code ที่ได้รับผ่านทางโทรศัพท์พร้อมบัตรประชาชนแสดงต่อเจ้าหน้าที่คัดกรองเพื่อให้เกิดความรวดเร็วครับและลดการแออัดทุกครั้งเมื่อเข้ารับบริการ สำหรับผู้จองคิวที่แจ้งข้อมูลวันเกิดและอายุเป็นเท็จเพื่อรับคิวสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปถึงแม้ว่าท่านจะทำการจองได้สำเร็จแต่ทางศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อจะไม่สามารถบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้ท่านได้เนื่องจากต้องเร่งฉีดให้เฉพาะกลุ่มเป้าหมายคือ 60 ปีขึ้นไปก่อนครับ เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีอัตราการป่วยรุนแรงและอัตราการเสียชีวิตสูงนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงสาธารณสุขครับก็ขอเชิญชวนครับในกลุ่มเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการระบาดค่อนข้างสูงพื้นที่สีเข้มไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือในกลุ่ม7เสี่ยงโรคเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคปอดหัวใจโรคไตวายเรื้อรังหลอดเลือดสมองอ้วนนะครับโรคมะเร็งแล้วก็เบาหวานนะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนและตอนนี้นะครับก็มีการรณรงค์ในสตรีมีครรภ์นะครับที่อายุครรภ์ตั้งแต่12สัปดาห์ขึ้นไปนะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนเช่นกันครับ และในช่วงท้ายครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันดูแลตัวเองด้วยการพำนักอยู่ที่บ้านนะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยเฉพาะ นะครับจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับออกไปสู่จังหวัดอื่นๆงดการเข้าที่ที่ผู้คนนะครับอยู่รวมตัวกันมากๆหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มในการรับประทานอาหารครับ ใส่หน้ากากตลอดเวลาเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆนะครับดังสโลแกนนะครับที่อยู่บนจอ อยู่บ้านอยู่ห่าง หยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนครับ ครับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับล่ามภาษามือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนนทบุรีสำหรับการสื่อสารผู้บกพร่องทางการได้ยินครับ ในวันนี้ครับผมนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราโฆษกกรมอนามัยขอลาพี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครับ
จบไปแล้วนะคะกับศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาของกระทรวงสาธารณสุข สุดท้ายนี้ยังไงต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลโครงการของรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ